ไปอย่างเดียวอย่างเงี้ย เออ ก็ถ้าอย่างนั้นตัวตัวนี้ผมอาจจะต้องส่งกลับไปให้นะครับเดี๋ยวผมลองส่งกลับไปให้โอเคครับครับสวัสดี อ่ะตรงนี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่างเป้จากร้าน
ตามนี้เลยปาล์ม
Smile ไอ ที Service นะครับ
นี่แหละใช่ได้
วันนี้มีเคสเป็นตัว iMac นะครับ ตัวนี้เป็น iMac ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ มาซ่อมในอาการที่มดเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็ ทำให้ เครื่อง iMac เนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ
แนนแกะจอสามแปดหน่อยดิ
อาการที่เข้ามาเนี่ย
แบบทำอย่างเงี้ย เสียทุกเกม
ก็มันจะมี
แกะจอแบบ
จุดที่มันเกิดการช็อตอยู่นะครับ
เจ๋ง
เนื่องจากมดเนี่ยเข้าไปทำรัง แล้วก็มันจะเกิดพวกความชื้นนะครับทำให้ อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีการ ต่อไฟนะครับ มีไฟไหลวิ่งเข้าผ่านเนี่ย เลยทำให้มันเกิดการช็อตนะครับ วันนี้ก็ทำการทำความสะอาดนะครับ แก้จุดช็อต แล้วก็ทำให้เครื่องติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผม
เขามีอีกเครื่องนึงนะ
ทำการลอยเมนบอร์ดนะครับ
มีสองใช่
ไม่ได้ต่อเข้าตัว body เนาะ
อีกเครื่องนึง
อันนี้มี power แล้วก็มี
รอส่ง ยังไม่ได้เช็ค
เครื่องอะไรอีกตัวนึงบุ๊กอ่ะ
โน้ตบุ๊กตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก่อนได้ที่ออฟฟิศ
มีเมนบอร์ดนะครับขออภัยครับ โอเค เดี๋ยวลอง
ก็เอาไว้บนท็อปเสร็จแล้ว
ต่อไฟนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟ สถานะนะครับ ก็จะ สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีไฟสถานะอยู่ สี่ เมตรด้วยกันนะครับ
ไอพี่ปูเขาเงียบไปเลยนี่หว่าปาล์มเอ้ยใช่ป่ะ ไอปาล์มไอแนนไอพี่ปูพันทิพย์เขาบอกจะส่งเครื่องมาเงียบไปแล้ว
อืม
อ่ะ อันนี้จะมีไฟสถานะนะครับขึ้นมาหนึ่งเม็ดนะครับ
เขาบอกพี่เห็นเขาพูดว่าคือลูกค้าเฟิร์มเลย
นี่
เงียบ
มีไฟสีเขียวๆนะครับ เหลืองๆตรงนี้หนึ่งเม็ด
อืมไปส่งมาแล้ว อืม
เดี๋ยว ถ้าเรากดสวิตช์ออนนะครับ ไฟตรงนี้จะต้องขึ้นมาอีกสองดวงนะครับ เป็นสามเม็ดนะครับ ส่วนเม็ดสุดท้ายข้างบนสุดเนี่ยจะยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อ หน้าจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการติ๊กออนโดยการติ๊กออนผ่านตัว
เนี่ยพี่แนน อันใหม่ๆลบอันหนึ่ง
power ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ
ที่ส่งมาให้ดู
ไฟเม็ดที่สอง เม็ดที่สามนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสว่างขึ้นมาแล้ว
ระวังของตกนะ หนักเด้อ
ลองซูมให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เอามีดมาปะ เนี่ย
ดวงไฟตรงนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้หนึ่ง สอง สามนะครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็น ดวงสุดท้ายนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลภาพนะ ประมาณนี้ก็
ครับดีครับ
น่าจะเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำบอร์ดตรงนี้เนี่ยไปต่อเข้าตัว body นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหน้าจอ ถ้าขึ้นสี่เมตร แล้วก็ ขึ้นแสดงผลภาพนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้จบงานนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอยปกติก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีไฟสักเม็ดเลยนะครับ ก็ทำการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สรุปงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่อง iMac นะครับ เปิดไม่ติดแบบนี้นะครับ ส่งเข้ามาก่อน
เอ้ยไอเดนจอสามแปดไอหนึ่งมันจะเบิกเอาไปเลยปะวะ
ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการตรวจเช็ค เสนอราคาก่อนซ่อมให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ที่ว่าพี่หนก เขารีบๆ
ยังไงก็ขอฝากร้าน
ฮะ
Smile ไอ ที Service นะครับช่องทางการติดต่อสามารถเข้าไปดูตำแหน่งบน
จอสองสามสามแปดอะไอไอหนึ่งมันจะเบิกเอาไปเลย
หน้าเว็บไซต์
เอาไปเลย
มันแจ้งอะไรไหมแจ้งอะไรปะ
ได้เลยนะครับผม
อย่าง
สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไป
ยังใช่ปะ
อืม
ก่อนครับสวัสดีครับ
เออให้มันเบิกไป